ต่อรูปตัดต่ออย่าไปเชื่อเลยอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้น่าจะเชื่อแหละอ่ะแล้วไทม์ไลน์ก่อนเนาะพี่จอยรู้ไทม์ไลน์ไหมว่าสรุปแล้วอะทำไมเขาถึงมาเพิ่งเริ่มแฉกันทำไมเขาถึงมากลับมาพูดกันอีกรอบรู้ไหม
ไม่ไม่รู้
ไม่ได้รู้แบบไทม์ไลน์ใช่ไหม
คือบางทีฟังแล้วก็มันยาวเกินไปมีโฆษณาเข้าก็เลยหลับ
เมื่อวานนี้ก็คือโฆษณาเข้าหลายรอบมากอ่ะไทม์ไลน์เลยนะทุกคนนะจริงๆแล้วอะเริ่มต้นจาก พี่มิกอะปล่อยเพลงอยู่แล้วคือเขาอะทำอัลบั้มใหม่แล้วตอนนี้อัลบั้มเขาก็ปล่อยมาเรื่อยๆๆๆซึ่งพี่มิกก็เป็นคนที่แต่งแต่งเพลงแบบ relate กับชีวิตจริงของนางอยู่แล้วทุกคนตั้งแต่อัลบั้มเก่าเนี่ยอัลบั้มใหม่เรื่องราวที่เคยผ่านมานู่นนี่นั่นแต่เผอิญว่าบั้มใหม่เนี้ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ดูแบบล่าสุดไงทุกคนก็เลยรู้สึกว่าทำไมต้องแต่งเพลงมาพูดถึงคนเก่านู่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคนเปิดตัวต้องไม่ใช่คนในไทม์ไลน์ คำนี้ไงคำนี้ไง เขาบอกว่า ถ้าเพลงที่แต่งมาพูดถึงเขาด่าคนที่เคยอยู่ในไทม์ไลน์แล้วถ้าตัวเองไม่ใช่จะกลัวอะไรล่ะอ่ะถูกไหม ถ้าเปิดตัวเป็นแฟนใหม่มันต้องไม่คุ้นหน้าสิคำนี้มันหมายความว่ายังไงทุกคนคิดว่าคำนี้มันหมายความว่ายังไงพี่ไลฟ์สไตล์พูดถูกมาก คนเปิดตัวต้องไม่ใช่คนในไทม์ไลน์สิไม่งั้นจะออกมาพูดทำไมถูกไหมแต่เผอิญว่าเปิดตัวมาแล้วปุ๊บเขาบอกว่าอันนี้นะอันนี้พูดตามเนื้อข่าวนะเขาบอกว่าเปิดตัวมาปุ๊บอะเอ้า หน้าคุณนี่ ถูกปะหน้าคุณนี่คนนี้เคยแบบ ลงวงเขียวนี่ว่าตั้งแต่แบบอยู่กับ พี่มอแล้วก็ยัง มีการแบบไปพูดไปหาไปอะไรไม่รู้ ถูกปะ เพราะถ้าเป็นแฟนใหม่จริง มันต้องไม่คุ้นหน้าสิถูกไหมถ้าเพิ่งมาคุยกันเพิ่งมาเจอกันถ้าเป็นแฟนใหม่จริงมันต้องไม่คุ้นหน้าสิแต่ทำไมอันนี้มันมีความแบบเอ๊ะหรือเปล่า อ่ะขอฟังคลิปแป๊บนึงนะ
ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นก็แบบก็มาหาหนูเรื่อยๆแบบแทบทุกวัน
แล้วหลังจากนั้นก็เจอกันตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เล่าได้เลยมันไม่เกี่ยวกับพี่ แล้วก็เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อวานมีการ phone call ด้วยนะ
ก็แบบ ก็ก็มาเพื่อแบบก็มีก็แบบเออก็แบบมาเพื่อมีมีเซ็กกันแล้วก็แบบ
อุ๊ย
ก็ไม่ได้อะไรมากอะแม่ก็แบบ
ใช้คำว่า something ลูก
ใช้คำว่า something นะลูกนะ
มี something กันเขาบอกว่ามี something กัน
พี่ถามหน่อยว่างั้นพี่ถามหน่อยสิว่าเอ้าแต่มันมีตอนที่แชทหลุดมานะว่าหนูเขาไปหาหนูตอนที่เขาขาเจ็บไม่ใช่หรอ
แต่อันเนี้ยเล่าตอนที่เลิกกับพี่มอไปแล้วพี่มิกไปแล้วนะ
มันเขาเขาก็ยังแบบว่าขาเจ็บอยู่ใช่เขาก็ขยิกขยิกอะใส่เฝือกอยู่
แต่ตอนนี้เขาขา
ประมาณถ้าจำไม่ผิดวันที่เจอกัน
เอางี้แบบว่า
อ่าใช่ความคิดอะอาจจะเด็กเพราะว่าอย่าลืมว่าฝั่งของแฟนเก่าพี่มิกะก็คืออายุแบบเพิ่งจะ ยี่สิบกว่ายี่สิบสอง ยี่สิบสามประมาณนี้ทุกคนซึ่งฉันตอนยี่สิบสามฉันไม่มีแฟนเลยจ้ะแฟนคนแรกยังไม่มีเลยจ้ะ
แต่รู้สึกกับคนที่เวลาเขาคุยกับเพื่อนเราอะแม่โกรธปุกลอนปะ
นารามัน
แต่พวกเราไม่คุยนะ
แป๊บนึงนะต่อฟังนะ
พวกเราไม่คุยจริงๆไม่ได้บอก
มันมีไทม์ไลน์ของการไปคาบเกี่ยวต่อจากเพื่อนคนนั้นคนนี้อะไรอีกนี่นี่ช่องนี้เขามีเป็นตั้งแต่ อี พี หนึ่งยัน อี พี แปดเลยจ้ะ
ฟังก่อนคือคนนี้คือคนแรก เขาต้องการอยากเป็นมิตรเฉลิมศรี
เอออยากมีตัวแทน
และเขาอะไปฟอทุกคนที่อยู่ในรอบบ้านยักษ์หมดยกเว้นเฉลิมศรี
เออ
ทีเนี้ยเขาก็จะมีเพื่อนที่สายต่อแบบว่ารู้จักกับเฉลิมศรีรู้จักกับเริ่มเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าขอขอบคุณบุญบารมีของตัวเองที่แม่ไม่แต่แต่
คุยได้ไหมแต่คุยได้ไหมใส่ใช่ปะขอเชิญพี่สุนี
เอ่อสถานการณ์ตรงนั้นอ่ะคนหลังจากเลิกกับหนูนิดนึง
เริ่มแล้วนะคะ เออ
อ่ะโอเค
แล้วก็บอกว่าคิดว่าเป็น
เดี๋ยวจะพูดแต่ละประเด็นนะว่าแต่ละประเด็นเนี่ยมันมีหัวข้ออะไรบ้างเพราะที่จะไม่งงกันขอหัวใจมาก่อนขอใจมาก่อนแม่หกหมื่นใจหกหมื่นใจแม่
ไม่ไม่คิดคือคือพอมันมี
มีประเด็นเรื่องของอะไรบ้างอ่ะประเด็นหนึ่งเลยนะประเด็นหนึ่งเลยนะที่พี่มีรู้สึกว่ามันไม่แฟร์อะแล้วเขาเพิ่งจะมาออกมาพูดแล้วเราก็เพิ่งรู้พร้อมกันเนี่ยทั่วไทม์ไลน์เนี่ยเลยทุกคนคือคือการแอบแซบ แอบแซบอะถูกไหมอันนี้คือเรื่องที่ทุกคนเนี่ยอาจจะมาเพิ่งรู้กันว่าทำไมจะต้องไปแค้นเขาขนาดนั้นเลิกกันไปแล้วเนี่ยก็ หยุดหยุดกันไปสิมาแต่งเพลงด่าทำไมหนึ่งเลยนะคือการแอบแซบเขาไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนแล้วมันมีหลักฐานชัดเจนมากๆไม่ใช่ตั้งแต่ตอนก่อนคบกันแต่เป็นหลังคบกันไปแล้วคือตั้งแต่ก่อนคบกันเนี่ย เขาจะเป็นยังไงก็ช่างมันไม่เกี่ยวกับเราถูกปะล่ะพี่มิกเขาไม่ได้พูดในส่วนนั้นแต่เขาพูดในเรื่องของการที่เฮ้ยยังไงล่ะตอนช่วงที่มีฉันเธอแอบทำอะไรแปลกๆหรือเปล่านี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นเรื่องการแบบมีแบบนู่นนี่นั่นแอบนู่นนี่นั่นปึ๊ดไปหาคนนู้นคนนี้มีแชทมีหลักฐานนะคะประเด็นสองมันมีประเด็นที่เรื่องของการ ไม่ป้องกันตัวพี่จอยอ่ะเรื่องของการป้องกันตัวในขณะที่ไปไปชอบไม่ชอบป้องกันตัวเอออันนี้คือประเด็นที่สองแต่ซิมว่าประเด็นเนี้ยมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลละกันอาจจะไม่ขอพูดถึงเนาะมันคือความเออ
ไม่ชอบป้องกันตัว
แล้วแต่คนอะ
เราพูดเนื้อข่าวดีกว่า
เราพูดแค่เนื้อข่าวละกันสามประเด็นที่บอกว่า เคยคุยกับคนอื่นที่เป็นแบบ หมวดหมู่เดียวกันกับเพื่อนพี่มิก
แวดวง
แวดวงเดียวกันเคยพยายามจะเข้าหาคนในแวดวงเนี้ยมาก่อนแต่ว่า ก็ได้ไปคุยกับพี่มิกก่อนก็เลยได้คบ
อ่า
แต่ ในช่วงที่คบแล้วนะกับพี่มิกแล้วนะ มีการสะกิด มีการแอบไปสะกิดกับคนที่เคยทักไปก่อนหน้านี้ด้วยอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งนะประเด็นต่อไปมีประเด็นเรื่องของการที่เขาเนี่ยขาเจ็บ เขาไปสอบไม่ได้เขาต้องพักดูแลร่างกายแต่ เขามีนัดเที่ยวกับเพื่อน ที่พูลวิลล่าที่หัวหินเขาเลยบอกว่าเนี่ยต้องไปเพราะว่าจองบ้านไว้แล้วต้องจองบ้านไว้แล้วยังไงก็ต้องไปค่ะเจ็บก็ต้องไป ตอนนั้นก็ไม่ได้อะไร เรื่องราวมาโป๊ะแตกมีเพื่อนใส่ใจเพื่อนแก๊งเขาด้วยนะใส่ใจมาบอกว่าเนี่ยเขาว่าไปพูลวิลล่ากับแก๊งเพื่อนเขาแต่ เขาเปิดซองหลังจ้ะ หลังหนึ่งเป็นหลังที่เพื่อนนอน อีกหลังหนึ่ง อีกอีกหลังหนึ่งคิดว่ายังไงล่ะเอาไว้ใครนอน ไม่รู้ถูกไหมอันนี้คือประเด็นพูลวิลล่าและประเด็นขาเจ็บมันคาบเกี่ยวกันแล้วก็มีของการประเด็นเรื่องโฟนอินโฟนอินว่าแบบ ไหนมาเมาซิลูกสาวแม่ลูกสาวแม่ที่แบบว่าเคยมี something ซันดื๋ยกับนางไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ยังอยู่ด้วยกันหรือว่ายังเอ่อเลิกกันไปแล้วอะไรเงี้ยก็มีการโฟนอินเข้ามาในตอนไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ด้วยนางสกีดเออนางกระนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็เลยแบบว่าเฮ้ยการที่เขาสะกิดไปรอบๆคนรอบตัวในแก๊งหวีอ่ะ เขา คิดอะไรแต่แรกหรือเปล่า
เขาคิดอะไรอยู่แก๊งหวีเหนียวแน่นจะตาย
ใช่เขาคิดอะไรอยู่คือเขาอยากจะแบบ มีหน้ามีตาหรอเพราะว่าพี่มีเขาก็เมาเนาะว่าแบบเออคนคนนี้เขาจะรู้สึก proud เวลาที่มีคนน่ะ ให้แบบมีคนน่ะอยากเจอเขาชื่นชอบเขาชมเขา อะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกแบบ proud มากๆมันก็เหมือนตัวเราเนี่ยแหละมันก็เหมือนคนปกติทั่วไปเนี่ยแหละแต่ด้วยความที่เราอ่ะไม่เคยมีแสงเนาะเวลาคนเรามีแสงขึ้นมาทุกคนมันคือการเหลิงอยู่แล้วแล้วยิ่งเขาแบบอยู่ๆอ่ะเขาก็มีแสงขึ้นมาจากการที่เขาอยู่กับพี่มิก ถูกปะแล้วเขาก็ได้รับคอมมงคอมเมนต์นู่นนั่นชื่นชมอะไรเยอะแยะมากมายภาพลักษณ์เขาดีมากนะตอนนั้นนะถูกไหม ภาพลักษณ์เขาดูดีมาก มันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ พี่มิกรู้สึกแปลกๆละ เพราะว่ามันเคยมีมันมีประเด็นที่เขาบอกว่าเวลาไปเที่ยวแบบ ไปเที่ยวกลางคืนน่ะ คนเนี้ยเขาอ่ะชอบแบบ โปรยอ่ะเข้าใจปะเด็กทรงเด็กเสิร์ฟเพื่อนบนโต๊ะโปรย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 ทุกคน อ่ะเราจะไม่พูดถึงความเห็นของเรานะคะเราจะพูดถึงเนื้อข่าวไปก่อนอ่ะเดี๋ยวจะสรุปไทม์ไลน์ก่อนพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาแม่ใครฟังไม่ทันใครตามไม่ทันพิมพ์เลขหนึ่งมา จากเลดพูดนะคะจากทางอรรถรสนะคะได้สรุปเรื่องราวไว้แล้วทุกคนอันนี้จะขออ่านตามเนื้อข่าวเลยนะคะวีรกรรมแฟนเก่านู้นนี่นั่นพิมพ์เลขหนึ่งเข้ามาก่อนถามว่าทำไมเพิ่งออกมาพูดตอนนี้เหตุผลนะที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ หนึ่งมีคนไปคอมเมนต์ว่าเลิกกันไปแล้วทำไมต้องแต่งเพลงด่า อันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง สองทำไมต้องมาด่าตอนเขาเปิดตัว กันเนี่ยแหละก็เพราะว่าเขาไปเปิดตัวแฟนใหม่เขาไปเปิดตัวแฟนใหม่แล้วพี่มิกก็ปล่อยเพลงพอดีไทม์ไลน์มันเลยคาบเกี่ยวกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาอะตั้งใจจะปล่อยเพลงมาเป็นช่วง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 นี้อยู่แล้วแล้วเพลงของเขาอะอ่ะพิมพ์หนึ่งมาใครจะให้สรุปไทม์ไลน์พิมพ์หนึ่งมาใครไม่ทันเมื่อคืนนี้พิมพ์หนึ่งมาทุกคนช่วงที่ปล่อยเพลงกับช่วงที่เขาดันเปิดตัวแฟนใหม่เขาอะทางฝั่งผู้ชายอะมันคาบกันมันชนกันมันทับกันพอดีคนก็เลยคิดว่าทำไมต้องมาแต่งเพลงด่าเพลงเขาไม่ได้แต่งแค่ วันสองวันแล้วปล่อยเข้าใจปะเขาแต่งมาเป็นแบบ สามสี่ เดือนกว่าจะทำเพลงมาได้ แล้วถ้ากลัวคนด่าเราไม่ปล่อยเพลงอะทุกคนเสียตังค์นะทำเพลงทีนึงอะแพงนะ
เป็นหลักแสน
แล้วคนถามว่าอ้าวแล้วปล่อยทำไมอะตอนที่เพลง Just for you อะตอนนั้นรู้แล้วนี่รู้เรื่องแล้วปล่อยทำไมอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วย มันมีมันมีประเด็นมันมีเขาเรียกว่าเหตุผลที่เลือกที่จะปล่อยเพลงออกมา เธอเข้าใจกันปะ อ่ะมันมีเหตุผลที่เลือกที่จะปล่อยเพลงออกมาขอใจใจด้วยใครจะใส่ใจพิมพ์เลขหนึ่งแล้วหนูขอหัวใจหนูขอสามร้อยคนนี้กดหมื่นหัวใจให้หนูแม่ เพื่อเป็นประโยชน์กับการใส่ใจของเราที่หนูเนี่ยนอนดึกพักผ่อนน้อยจนถึงตีสองเพื่อมาเล่าให้แม่ฟังในเช้านี้ พอดแคสต์ของเรานะคะ เริ่มต้นเนี่ยทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะทุกคนนะ อย่าลืมเวลานี้กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะอ่ะโอเค เล่าไทม์ไลน์ก่อน เรื่องที่ ออกมาพูดถึงนะ สรุปคร่าวๆ ในตอนนั้นเหตุผลที่เลิกกันทุกคนรู้ไหมว่า เลิกกันเพราะอะไรแท้จริงแล้ว ในตอนนั้นเหตุผลคือพี่มิกแมวป่วย แมวพี่มิกป่วยมันเป็นช่วงที่เขาอะไปเที่ยวกันที่อเมริกา แล้วเขาก็กลับมาที่ไทยแล้วเป็นช่วงที่แมวพี่มิกป่วย คาบเกี่ยวกับที่ว่านางอะเจ็บขา คนก็เลยไปโยงกันว่า ก็แฟนเจ็บขา แค่เนี้ยทำไมต้องเลิกเลยหรอ อันนั้นคือเหตุ อันนั้นคือเหตุการณ์นะตอนนั้นที่เราแบบ เออ แฟนแฟนก็เจ็บขาอยู่โรงพยาบาล แล้วแมวดันป่วย แล้วแมวพี่มิกอะตอนนั้นก็คือน้องก็ไปอะเนาะ ซึ่งในตรงเนี้ย ข่าวนะตอนนั้นนะเปิดออกมาบอกว่า แฟนป่วย แฟนตุย เพื่อนทุกคนมาหาหมดเลย พี่มิกบอกว่าใครมาหาได้มาหาหน่อย เพื่อนทุกคนคนรอบตัวทุกคนมาหาหมดเลย ยกเว้นแฟนตัวเอง แฟนเก่าตัวเองนะ ตอนนั้นที่ไม่มาเหตุผลเพราะว่าเจ็บขา แล้วเดี๋ยวเราจะมาย้อนหลังให้ฟังทุกคนจำเหตุผลที่เจ็บขาไว้นะ ว่าเจ็บขาไปไม่ได้ แล้วทำไมพี่มิกต้องโกรธขนาดนั้นที่แฟนตัวเองเจ็บขาแล้วทำไมมาไม่ได้ เดี๋ยวจะ มาเล่าให้ฟังว่าทำไมแล้วต้องจำประเด็นนี้ไว้อ่ะประเด็นที่สองต่อไป เรื่องการไปพูลวิลล่า อ่ะตอนนั้นน่ะเขาบอกว่ามีการจองไว้สองหลัง หลังนึงเนี่ยจองไว้ที่เพื่อน ให้เพื่อนอยู่อีกหลังนึงจองไว้ให้อีกคนที่อยู่ใกล้ๆเพื่อที่แฟนเก่าจะได้เดินไปหา ง่ายๆอ่ะนี่คือประเด็นย้อนกัน ย้อนกับไทม์ไลน์แรกที่บอกว่าเจ็บขาไปหาไม่ได้ แต่ตอนช่วงเจ็บขาเนี้ยเจ็บขาเนี้ยสามารถ ไปพูลวิลล่ากับเพื่อนได้ โดยฝ่ายชายให้เหตุผลว่า ล็อกคิวไว้แล้ว จ่ายตังค์ไปให้หมดแล้ว ต้องไปเจ็บขาก็ต้องไป พี่มิกก็เลยรู้สึกว่าอ๋อ เพื่อน นัดพูลวิลล่ากันก็ยังไปได้ แต่แมวตุย แฟนควรจะมาหาช่วงที่
เสียใจที่สุด
เสียใจที่สุดในชีวิตแต่กลับไม่มา แต่ว่าไปพูลวิลล่าได้ แล้วมันมาโปะอีกตรงที่ ไม่ได้ไปพูลวิลล่าแค่กับเพื่อน เป็นเธอเธอจะ เลิกไหมล่ะ เป็นเธอเธอจะเลิกไหมมันคือฟังที่สุดท้าย เข้าใจปะคือแมวพี่มิกอะพี่มิกเลี้ยงมาแบบ เกือบสิบปีอะ เป็นหนึ่งในคนในครอบครัวไปแล้วทุกคนเข้าใจปะ แมวอ่ะคนที่เสียใจคนที่เรารักที่สุดอะ จากไป แฟนก็ทนมาแบบหลายเรื่องมากๆแล้ว แล้ววันที่เราต้องการเขาเขาไม่อยู่มันคือฟางเส้นสุดท้ายแล้วเขาก็เลยตัดสินใจเลิกกันนะตอนนั้นซึ่งนะตอนนั้นทุกคนเข้าใจแค่ว่าพี่มิกแฟนอ่ะพี่มิกแฟนไม่มาหาเพราะเจ็บขาแล้วแมวตุยก็เลยโกรธก็เลยเลิกถูกปะล่ะ อืมทีเนี้ยมันก็เลยมีคนถามว่าทำไมเพื่อนทุกคนในแก๊งหวีอ่ะจะต้องโกรธขนาดนั้นจะต้องแบบโหแค่ไม่ไปอ่ะทำไมต้องแบบไปรวมตัวกันแล้วต้องไปโกรธผู้ชายด้วยนะทุกคนยังไม่เข้าใจนะตอนนั้น ในตอนนี้ทุกคนเลยเข้าใจแล้วว่ามันมีประเด็นมากกว่านั้นไปอีกที่ไม่ใช่แค่เจ็บขาแล้วไปหาไม่ได้อ่ะฟังต่อ ทีเนี้ย พี่มิกอะรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเขามีคนอื่น เพราะว่า วันที่เขากลับจากพูลวิลล่าแฟนเก่านะ พี่มิกไปเจอจอรอรอ และ ถุงป้องกันความสะอาด <laughs> ในกระเป๋าที่
พูดว่าถุงพลาสติกได้ไหม
ถุงพลาสติก
เออ
ที่แฟน
เข้าใจตรงกัน
พกไปที่พูลวิลล่า
อ่ะ
อ่ะถ้าเป็นพี่จอยจะงงปะล่ะ เราไปเที่ยวแฟนเราไปเที่ยวพูลวิลล่ากับเพื่อน
เราจะรู้พฤติกรรมอยู่แล้ว
แฟนเราไปเที่ยวพูลวิลล่ากับเพื่อนแต่แฟนพกจอรอรอกับถุงพลาสติก
แปลก เออ
ป้องกัน ความสะอาด
เออ
ไปด้วยทำไมถูกปะทั้งที่บอกไปกับเพื่อนเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในฟางเส้นสุดท้ายแล้วมันประจบกับที่ว่าช่วงนั้นแฟนอ่าช่วงนั้น แมวนางป่วย แฟนไปพูลวิลล่าทั้งที่เจ็บขาแฟนเข้าโรงพยาบาล แมวตุยแฟนไม่มาโอเคฟังเส้นสุดท้ายเอ้ยอะไรอ่ะถูกเออนั่นแหละถูกต้องนั่นแหละระวังกันไว้คอมเมนต์อะไรระวังกันนะคะพอดแคสต์ชาวใส่ใจเริ่มต้นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองกดติดตามกันไว้นะคุณแม่ อ่ะทีนี้เล่าต่อ พี่มิกเนี่ยเขาพูดว่าจริงๆเนี่ยการ open relationship เนี่ย เขาไม่ได้เขาไม่ติดนะคือหมายถึงว่าเธอจะไปนู่นนี่นั่นกับใครอ่ะ เธอบอกได้แต่พูดตรงๆเพราะพี่มิกเขาเป็นคนใจกว้างมากทุกคนเข้าใจปะ เขาเป็นคนใจกว้างแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาเป็นคนใจกว้างมากเขาก็เลยบอกว่ายังไงกับใครอ่ะเขาไม่ติดนะแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์เชิงแค่แบบปั๊บปั๊บ something แต่เอาของส่วนตัวไปใช้ มีการเอาของไปให้คนที่ไปหาใช้ร่วมด้วยทั้งจอรอรอบ้างของส่วนตัวอะไรยังไงบ้างเขาบอกว่าสร้อยเส้ยอะไรแบบเนี้ย ก็คืออันนี้นะ ตัวเนี้ยเลยเป็นหนึ่งในสิ่งที่พี่มีเขาบอกว่าไม่โอเคแต่ที่ไม่โอเคอ่ะมันไม่ใช่แค่การที่แบบว่าเธอเราขอไปแบบ something ได้ไหมไง ถ้าอาสลับซิมนะรู้สึกว่าการ open relationship อะมันต้องเป็นการคุยกันก่อนขออนุญาตกันก่อนแต่เนี้ยเขาไม่ได้ขอพี่มิกไปจับได้ทุกครั้งแล้วเขาทำตัวลับๆล่อๆแล้วเขาก็บอกด้วยว่าฉันมีเธอแค่คนเดียวนะ มันจะเป็นการ open ได้ยังไงถูกปะเพราะว่าเขาไม่ได้ยอมรับความจริง ต่อไปแล้วเมื่อขอของคืนเพื่อจะใส่ไปออกงานพวกสร้อยเส้ยแหวนเหวินพวกนั้น ก็เงียบไม่คืนแถมฝั่งผู้ชายอ่าแถมฝั่งนั้นน่ะที่ผู้ชายไปหา ที่เป็นบ้านสองบ้านสามอ่ะ ก็ลงเหมือน story สีเขียวใน close friend เยาะเย้ยประมาณหนึ่งว่าแบบอุ๊ยได้ของเฉลิมศรีมาใส่ด้วยไหนบอกว่ารักกันนู่นนี่นั่น แซ่บปะล่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้ เขาไม่โอเคคือเอางี้ถ้าเราเป็นคุณนายที่หนึ่ง คุณนายที่หนึ่งรู้ว่า เขาเรียกเจ้าสัว อันนี้เล่าเรื่องนิทานคุณนายที่หนึ่งรู้ว่าเจ้าสัวเนี่ยมีบ้านเล็กบ้านน้อยสองสามสี่คุณนายที่หนึ่งบอกว่าฉันโอเคที่จะเป็นแบบนี้แต่อีสองสามสี่นั้นอะ ถ้าอยู่เงียบๆอะไม่เป็นไร เข้าใจปะเพราะว่าเขาโอเคแล้วเขาเป็นคนนายที่หนึ่งคุณนายที่หนึ่งคืออยู่อยู่สวยๆบ้านตัวเองได้เจ้าทรงเจ้าสัวดูแลดีนู่นนี่นั่นประคบประหงมจะออกไปมีสองสามสี่ห้าไม่เป็นไรแต่อันเนี้ยประเด็นอะที่ทำให้โกรธแล้วก็มีประเด็นขึ้นมาคือ บ้านสองบ้านสองอะบ้านสองบ้านสามอะพยายามจะมีตัวตนบ้านสองคนเนี้ยพยายามจะมีตัวตนขึ้นมามีการลง story มีการลง close friend ให้เพื่อนน่ะเห็นแล้วเผอิญว่าประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ประเทศไทยมันไม่ได้กว้าง เพื่อนของเพื่อนใน close friend เพื่อนของเพื่อนที่อยู่ในนั้นมีการ cap ออกไปข้างนอกมีการไปถามเพื่อนของเพื่อนที่อยู่ในแก๊งที่พี่มิกรู้จักว่า เธอเอ๊ะสรุปมันยังไงเขารักกันจริงหรือเปล่า อ่านี่คืออีกหนึ่ง อีกหนึ่งคือต้องระวังนะอันนี้ทุกคนค่ะชาวเล่นชูค่ะระวังตัวนะคะอย่าคิดว่าความลับไม่มีในโลกมันหาตัวได้เสมอเอาง่ายๆนะ อันนี้คือ close friend มีอยู่ยี่สิบคน มีหนึ่งคนใน close friend รู้จักกับคนนี้ที่รู้จักกับพี่มิกหนึ่งใน close friend คนเนี้ยก็เลยไปบอกกับคนนี้แล้วคนนี้ก็รู้จักกับพี่มิกก็เลยยังไม่เล่าพี่พี่ให้พี่มิกฟังแต่ไปเล่าให้คนรอบตัวพี่มิกฟังก่อนถามก่อนว่ามันจริงไหมมันจริงหรอเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า พูดง่ายๆกว่าพี่มิกจะรู้ตัวเนี่ยก็นานรู้จากผักปากเพื่อนเนี่ยก็นานแต่ไม่ได้รู้จักแค่ปากเพื่อนเรื่องที่พี่มิกเล่าให้เพื่อนฟังก็นานเหมือนกันกว่าจะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่ามันมีเรื่องอะไรบ้าง นะคะมีเรื่องหนึ่งที่ช่วงคบกันมีข้อความเด้งขึ้นมาสมมติเวลาที่เราเป็นแฟนกันเนี่ยเรานอนเล่นโทรศัพท์กันใช่ปะเรานอนดูโทรศัพท์กันแบบเอ้ยเธอดูสิอันนี้คลิปนี้ตลกมากเธอดูนี้สิ ฝ่ายชายลืมปิดแจ้งเตือน
เฮ้ยโป๊ะ
โป๊ะลืมปิดแจ้งเตือนตึงเด้งมาจากข้อความจากที่ใดที่หนึ่ง เป็นแบบ ข้อความว่าเออแปลกๆสยิวกิ้ว
แปลกๆเฮ้ยจริงเหรอ
ก็ปัดขึ้นฝ่ายชายก็ปัดขึ้นพี่มิกก็เห็นฝ่ายชายก็ปัดขึ้น เด้งมาอีกตึง
ความลับไม่มีในโลกของแท้อะ
เด้งมาอีกทีหนึ่งมือรอบเนี้ยไปกดโดน
อุ้ย
เออ
คนมันจะแบบ
รอบแรกแค่ปัดขึ้นทันทำไมไม่ปิดแจ้งเตือนแต่แรกรอบสองกดโดนกดโดนปึ้งเขาบอกว่า
ขึ้นแชทเลย
ขึ้นแชทแล้วเป็นภาพแบบ แรงปะล่ะ
เฮ้ย
เออแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่คือแบบเป็นแบบแฟนคลับอะไรอย่างนี้ชอบส่งแบบสยิวกิ้วมาอยู่แล้ว
แล้วใครจะมาส่งอย่างนี้
เราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเขาแบบแต่ว่ามันมีข้อความต่อไง มันไม่ได้มีแค่ฝั่งนั้นที่ส่งมามันมีฝั่งเขาที่ตอบด้วยถูกปะล่ะเอ้ยไม่รู้ยังไงล่ะคอมมงคอมเมนต์ มีโปรนักบุญลูกน้องอ่ะคืออะไรอะคะ เออเนี่ยฟังต่อฟังต่อฟังต่อนั่นแหละแล้วพอข้อความมันเด้งปุ๊บเผลอไปอ่านปุ๊บอะไรยังไงฝ่ายชายก็ปัดออกเลยอะปัดออกทุกแอปเออไม่มีอะไรเพื่อนส่งมาเนี่ยคนนี้ชอบส่งมานู่นนี่นั่นพอพี่มิกบอกว่าโองี้เราโอเคไม่ว่าอะไร แค่ขอดูว่าใครเป็นคนที่ส่งมา ใครล่ะเป็นคนที่ส่งมาอันเนี้ยก็บ่ายเบี่ยง ตรงเนี้ยตอบไม่ได้ว่าคนเนี้ยที่คุยเนี่ยเป็น เป็นคนที่เปิดตัวปัจจุบันหรือเปล่าไม่รู้เขาไม่ได้ตอบแต่ว่าพี่มิกพูดเชิงๆว่าแบบผอมๆร่างบางๆอ่ะ
อ่ะ
feel นั้นทุกคนเราอ่านตามเนื้อข่าวเราไม่ได้เมานะเราอ่านตามเนื้อข่าวนะคะกดติดตามกันไว้ด้วยนะทุกคนนะเล่าข่าวเมาส์ข่าวทุกวันวันที่ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงประมาณบ่ายสองนะคะเราเป็นพอดแคสต์แล้วก็จะมีแวะขายของนิดหน่อยนะเธอนะฉันจะเล่าไปด้วยเมาไปด้วยนะทุกคนทีนี้พี่มิกก็เลยบอกว่าอ่ะเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะก็ได้ไปรายการแฉแล้วก็พูดว่าแฟนตัวเองอ่ะฝ่ายชายอ่ะเขาเจ้าชู้อยู่แล้วนะจำได้ไหมประเด็นที่ตอนพี่มิกเปิดตัวแรกๆอ่ะมันมีประเด็น พี่คนหนึ่งออกมาพูดว่า จะไปคบกันน่ะยังไม่จบเรื่องราวของเขาเลยจำได้ไหม
อ่า
ยังไม่จบเรื่องราวของเขาเลยรถ ที่
ไม่ได้เคลียร์เลย
ไปส่งไปรับพี่มิกก็ยังไม่เคลียร์เลยตอนนั้นน่ะพี่มิกก็คือรู้แล้วแหละฝ่ายชายก็ก็พูดให้ฟังว่าเออเนี่ยแบบเขามีเอ่อคาบเกี่ยวกับคนนี้อยู่นะแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรกันนะนู่นนี่นั่น ซึ่งเธอ มันแบบ flashback ไหมมัน flashback ไหมมันแค่คนเนี้ยไม่ได้ดังแบบพี่มิก แต่สิ่งที่โดนอะ คือเป๊ะเข้าใจปะ คือมันเป๊ะคือมันชัดซึ่งตอนเนี้ยเขาเปิดตัวกับอีกคนนึง แต่ไทม์ไลน์มันมีคาบเกี่ยวกับเรื่องของพี่มิกอีกเรื่องนึงมันมีเรื่องของรถด้วยพี่จอยรู้ไหม ฝ่ายชายอ่ะให้พี่มิกเนี่ยดาวน์รถให้ในชื่อบริษัทพี่มิก
อ่าเคยเห็นใน story
ช่วงที่คบกันเนี่ยส่งตลอด ช่วงคบกันคือส่งตลอดแต่พอเลิกกันเดือนสองส่งช้าเดือนสามส่งช้าเดือนสี่เดือนห้าไม่ส่งเลยจนต้องไปเอารถคืนมา
เนาะ
เออ แล้วมันเป็นเรื่องที่คล้ายๆกับเรื่องของพี่คนนั้น
อ่าที่มีเรื่องนี้
พี่คนนั้นที่เคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาก่อนตอนที่ก่อนคบกับพี่มิกด้วยอืมเนี่ยแหละมันคล้ายมันคึงอ่ะต่อนะคะทีเนี้ยพี่มิกก็เล่าว่าเขาอะรู้ดีว่าแฟนเขาอะเจ้าชู้คุยกับคนเยอะนู่นนี่นั่นทุกคน แล้วในไลฟ์ก็ยังบอกอีกด้วยว่าคนนั้นน่ะที่โพสต์ลง story ใน close friend น่ะ เขาชอบโพสต์ประมาณว่าคนที่ตอนที่พี่มิกคบกันแล้วเขาแอบไปหานะ ลง story ประมาณว่าอุ้ยแฟนใครมาหาไหนบอกรักกันมากทำไมมาอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกก็แหละว่าแบบ
ก็คือแซะเอา
คุณนายที่หนึ่งรู้ว่า เจ้าสัวมีบ้านสองบ้านสาม
อ่า
แต่บ้านสองเนี่ย
ไม่อยู่เฉย
บ้านสองเนี่ยกระแลกกระแหน่เหลือเกินบ้านสองเนี่ยพยายามจะ เปิดเหลือเกินอยากให้มีเอออยากจะเป็นบ้านหนึ่งอยากให้รู้ว่ามีตัวตนเหลือเกินอันนี้แหละมันเลยเป็นสิ่งที่พี่มิกเขารู้สึกว่าอ่ะถ้า
ๆอยากเป็นบ้านหนึ่ง
อยากจะมีตัวตนนักได้ขอเวลาแต่งเพลงแป๊บหนึ่ง เขาบอกเลยนะว่าไม่ต้องกลัวคนที่อยู่ไทม์ไลน์เดียวกันน่ะเจอหมดทั้งอัลบั้มเจอทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง
ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งค่ะแล้วถามว่าทำไมต้องโยงกับแฟนเก่าเอาแฟนใหม่เขาที่เปิดตัวเกี่ยวอะไรกัน เขาบอกว่าเกี่ยวค่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแม่ขอหนึ่งขอสองหมื่นหัวใจขอสองหมื่นหัวใจกดไลค์กดแชร์ได้นี่เป็นไลฟ์เมาข่าวนะคะเราไม่ได้เข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งทีนี้เขาบอกว่า อ่ะเมื่อกี้นี้เนาะเรื่อง close friend ว่าอุ้ยแฟนรักกันมากทำไมเนี่ยมาอยู่ที่นี่ล่ะ พี่มีก็บอกว่าคนเนี้ยทำงานในแวดวงนี้พอเวลาเจอหน้าพี่มิกเขาก็พูดดีเวลาที่เราไปทำงานในที่ของเขาเขาก็ดูแลเราอย่างดี แต่ว่าเวลาลง story เป็น feel แบบเอ้า คนนี้นี่ แบบว่าแฟนคุณเฉลิมศรีนี่ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ อ่ะต่อประเด็นเรื่องการเข้าโรงพยาบาลทุกคนมันมีช่วงที่พี่มิกอะเข้าโรงพยาบาล แฟนเก่าเขาอะ ไม่เคยมาเมาไม่เคยมาใส่ใจไม่เคยมาสนใจสามหมื่นใจต่อได้เลยแม่มีตะกร้าไหมคะเอางี้
เราแทรกด้วย
เรามีแทรกตะกร้าพักเบรกทีละตะกร้า